ทุกคนครับวันนี้เรามาแนะนำมือถือเล่นเกมนะครับ ราคาประหยัดไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ Infinix Hot 30 นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีแรม8 GB นะครับ ก็เพิ่มแรมได้อีก8 GB เป็น 16 นะฮะแล้วก็รอม 128 ใส่ microSD ได้ รองรับ 4G นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีการออกแบบที่ถ้าสังเกตเนี่ยมันจะมีการ สะท้อนนะครับของการ ออกแบบดีไซน์ฝาหลังนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นมือถือนะครับ Infinix Hot 30 นะครับ ตัวนี้จะมี ความสามารถนะครับที่สามารถทำให้คุณเล่นเกมได้สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับในราคาประหยัดนะครับ ไม่ถึง 5,000 บาท แล้วก็ช่วงเปิดตัวนะครับ ตอนนี้ก็มีราคาพิเศษนะครับสำหรับคนที่ จองนะครับ วันที่ 3 เมษายนถึง 9 เมษายนนี้นะครับ ก็จะได้ราคา 4,490 บาท จากราคา 4,799 บาทครับ มาดูตรงกล่องกันก่อนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Hot 30 เนี่ยก็จะมีทั้ง Hot 30 นะครับ แล้วก็ Hot 30i นะครับ ตัวนี้จะใช้ชิป Helio G88 นะครับ แล้วก็รองรับ NFC นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับ 4G นะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 6.78 นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีการสแกนลายนิ้วมือนะครับนี่ แล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็น Wallpaper ที่เป็น Free Fire ด้วยนะครับ แบบนี้นะฮะก็สามารถเปลี่ยน Wallpaper ได้ แล้วก็เป็นธีมพวกต่างๆของ Free Fire ด้วยครับ ตัวนี้นะครับก็กล้องหลังจะเป็น 50 ล้านพิกเซลครับ แล้วก็จะมีไฟแฟลชด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับก็จะเป็นกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็จะมี การชาร์จไว 33 วัตต์นะครับ ก่อนอื่นนะครับทาง Infinix เนี่ยเขาก็บอกว่าให้ใช้อุปกรณ์ของแท้นะครับ จากกล่องเท่านั้นนะครับ นั่นก็คืออะแดปเตอร์นะครับที่รองรับ 33 วัตต์ แล้วก็สายชาร์จที่รองรับ fast charge นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ สายชาร์จนะครับ ที่ไม่ได้รองรับการชาร์จไวนะครับ แต่อะแดปเตอร์ชาร์จไวเนี่ยมันก็จะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ก็จะไม่ได้ชาร์จไว ในขณะที่การชาร์จไวนะครับ สามารถที่จะชาร์จได้ถึง 55%ในเวลา 30 นาทีเท่านั้นเองครับ เกิดไปทำธุระอะไรนะฮะ สมมติว่าไปกินข้าวไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ กลับมาปุ๊บมือถือก็ได้ 55%พร้อมเอาออกไปใช้งานได้แล้วครับ ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ 5,000 แอมป์ถือว่าใช้งานได้ดี แล้วก็ที่สำคัญนะครับ จอเขาสู้แสงได้ดีมากเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอแบบ Full HD นะครับ แล้วก็ ขนาดก็คือ 6.78 นิ้ว ซึ่ง สามารถ ใช้งานได้อย่างสบายเลย ก็คือไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมนะครับ หรือว่าการใช้งานพวกความบันเทิงต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับขั้ว 3.5 มม นะครับ แล้วก็ Type C นะครับ แล้วก็จะเป็นลำโพงนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับเสียงที่เป็นแบบว่า DTS ได้ด้วยนะครับ แล้วก็รองรับ 2 ซิมนะครับ แล้วก็ 1 micro SD ครับ ได้สูงสุด1 TB เลย ในขณะที่การใช้งานนะครับ เราสามารถที่จะเปิดตัว Power Marathon นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้คุณสามารถที่จะใช้งานแบตเตอรี่ได้อย่างยาวนานเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นตัวที่สามารถ boost นะครับ หรือว่า ขยายเวลาการใช้แบตเตอรี่ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการทำ power Saving Mode ที่เป็น Ultra Power Saving นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะทำให้คุณใช้งานได้ยาวๆเลยโดยที่ไม่ต้องไปกังวลว่าแบตเตอรี่จะหมดเร็วนะครับ รวมไปถึงการรองรับ 4G ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำให้คุณใช้งานได้อย่าง คล่องตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานพวกดาวน์โหลดอัปโหลดต่างๆนะครับ รวมไปถึง การเล่นเกมต่างๆนะครับ ที่ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่การใช้งานตัวแบตเตอรี่ usage นะครับ เท่าที่ดูเนี่ยก็เรียกได้ว่าพอมันไม่ได้เป็นมือถือ5G นะครับ มันเป็นมือถือ 4G นะครับฉะนั้นเนี่ย แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์เนี่ยมันก็ใช้งานได้ยาวนานนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันแหละว่ามือถือที่เป็น 5G นะครับ ก็จะใช้พลังงานเยอะกว่านะครับ เรามาดูเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็รองรับการสแกนใบหน้าแล้วก็สแกนลายนิ้วมือนะครับ ตัวนี้พอตรงนี้นะครับ เราเอามือไปแตะนะครับปุ๊บเห็นไหมฮะ ติดเลยครับ จอติดสว่างเลยนะครับ คือสามารถใช้งานได้สบายๆเลยนะครับ คือปลดล็อกหน้าจอได้อย่างรวดเร็วมากๆ เราสามารถที่จะ สแกนนะครับ สแกนใบหน้าได้ด้วยนะครับ ปิดก่อนนะฮะ แล้วเราก็ เรียบร้อยครับ อันนี้ปลดล็อกหน้าจอด้วยใบหน้าไวมาก มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เนี่ยการออกแบบเขาเรียกว่าเหมือน ดูคล้ายกระจกนะครับคำว่าคล้ายกระจกหมายถึงว่าตัวนี้ครับสีขาวก็คือเป็น Sonic White ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอมันสะท้อนกับแสงเนี่ยเห็นไหมฮะ มันก็จะมีความเงางามแวววาวอยู่นะฮะ แต่ว่าตัวเนี้ยในกล่องนะครับ มันจะมีเป็นเคสให้ด้วยนะครับ เป็นเคสเป็นซิลิโคนนะครับ สีดำครับ นี่เลยเคสนะครับที่มาพร้อมกับกล่องครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเคสที่เหมือนกับว่าเป็นตัวที่ นำเสนอในเรื่องของ Infinix กับ Free Fire นะครับ ซึ่ง ออกแบบมาได้อย่างสวยงามเลยครับ นี่สะท้อนแสงก็ประมาณนี้ฮะสวยเลยครับเรามาใส่เคสกันดีกว่าครับ นี่ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคครับ นี่ฮะเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ ใส่เคสเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นประมาณนี้นะฮะ นี่อันนี้คือ เรียบ เสมอกับกล้องเห็นไหมครับ เห็นได้ว่ามันมีการ เหมือนกับว่า คุมกล้องอยู่นะครับ ก็ทำให้สามารถ protect หรือว่าป้องกันรอยขีดข่วนกล้องได้ด้วย นะครับ แล้วก็สามารถที่จะสแกนนิ้วได้อย่างสบายๆเลยนะครับ คือออกแบบมาได้ดีมากๆ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะเร็วให้เรียบร้อยเลย ตอนนี้เรามาดูเรื่องของการเพิ่มแรมกันนะครับ อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นเนี่ยก็คือตัวนี้เป็นแรม8นะครับ แล้วก็รอม128นะฮะแต่ว่าสามารถที่จะบวกเพิ่มนะครับเขาเรียกว่าผสานแรมเนี่ยได้ อีก8กิกนะครับ สูงสุดทั้งหมดจะได้สูงสุด16กิกครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คือเข้าไปที่ ในส่วนของ ตัว Special Function นะครับเราก็เข้าไปที่ MemFusion ครับตอนนี้เนี่ย MemFusion เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยจะเป็น8บวก5นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับนะครับ ซึ่งปรับได้ตั้งแต่ 3 5 8 นะฮะก็สามารถที่จะปรับได้เลยนี่ ตรงนี้นะครับนี่3 5 8 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราปรับเป็น 8 ปุ๊บอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะได้ทั้งหมด 16 กิกด้วยกัน ตัวนี้นะครับพอเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมีการ reset หรือว่า restart เครื่องนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการ ใช้ที่เป็น8บวก8นะฮะอันนี้สามารถที่จะมาตั้งค่าได้ที่ตัวเครื่องนะระหว่างที่เรารอเปิดเครื่องนะครับ เรามาดูส่วนของ เคสกันดีกว่าครับเคสเนี่ยมีการออกแบบที่เรียกได้ว่า มีการออกแบบของทาง Free Fire นะครับ Garena Free Fire นะครับกับทาง Infinix นะฮะก็เลยทำให้แบบว่าการออกแบบต่างๆเนี่ยมันทำได้สวยนะครับ มันจะดูเป็นแบบว่าเป็นเงาเงาเฉพาะตรงที่เป็นตัวที่สกรีนนะครับ ในขณะที่ ตัวที่ตอนที่มัน ผิวสัมผัสอะไรเงี้ยมันจะดูด้านๆนะฮะเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเห็น สะท้อนแสงอะไรประมาณนี้นะฮะเรียกได้ว่าทำมาได้สวยมากเลยครับ เรามาดูตรงนี้นะครับในส่วนของ wallpaper นะครับ ซึ่งจะเป็น wallpaper ของ Free Fire นะครับ เราสามารถที่จะเลือก wallpaper ได้นะครับ แต่ว่าผมลองดูแล้วนะครับ ถ้าเป็นธีมเนี่ยมันมี1ธีมก็คือเป็นธีมของ Infinix นะครับ แนะนำนะครับให้ทุกคนล็อกอินนะครับ เขาจะเรียกว่า บัญชีนะครับของ Infinix นะฮะ ตอนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าคล้ายๆกันกับเป็น cloud ฮะสามารถที่จะ backup การตั้งค่า Wi-Fi นะครับ backup พวก ข้อมูลต่างๆของเราได้ด้วยนะครับ อันนี้เรากดเข้ามาปุ๊บนะครับ แล้วเราก็ เข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าInfinix ID นะครับ ตัวนี้เนี่ย Infinix ID เนี่ยเขาสามารถที่จะมีตัว cloud แต่ cloud เขาไม่เหมือน iCloud อะไรอย่างนั้นนะ มันจะเป็น cloud ที่สำหรับ sync contact นะครับสำหรับ sync ตัว box number นะครับ แล้วก็สำหรับ sync ตัว Wi-Fi setting นะครับทีนี้อย่างหนึ่งนะครับ เวลาเรา จับภาพหน้าจอเราสามารถใช้ 3 นิ้วแบบนี้นะครับ 3 นิ้วปุ๊บ นี่ครับ ใช้ 3 นิ้วอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นการ capture screen อย่างรวดเร็วครับ ตัวนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ทำเป็น8บวก8เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าตัวInfinix Hot 30 เนี่ย ตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับ ซึ่งตัวท็อปในตระกูลตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัวที่เป็นตัว i อีกทีหนึ่งนะครับ ตัว i ก็จะมีตัว4/128 กับ8/128 นะครับ อันนี้ก็ จะ มีราคาที่ลดหลั่นกันต่อไปนะครับ ถ้าดูตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้แรมนะครับกลายเป็น8บวก8เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเรียกว่า expandable นะครับนี่ ก็เดี๋ยวให้ดูภาพชัดๆเลยสำหรับความละเอียดของหน้าจอนะครับจะเป็น 1080 x 2460 นะฮะ ด้วยสเปคเนี่ยตัวนี้ก็คือความสว่างเนี่ย600 nit นะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้เล่นเกมนะครับอยู่นอกสถานที่ไม่ได้อยู่ในอาคารเนี่ย จอสู้แสงได้ดีนะครับตอนนี้เราถ่ายในห้องเนี่ยนะครับความสว่างเปิดอยู่แค่ครึ่งเดียวเองนะครับแต่เห็นไหมครับสังเกตได้ว่าปกติบางทีเนี่ยเรา ใช้ กล้องถ่ายเนี่ยมันอาจจะได้เห็นจอไม่ได้ชัดเจนแต่ว่าตัวนี้ถือได้ว่ามันแบบโอ้โห ใช้ได้ดีเลยเพราะว่าแสงแบบสู้แสงได้ดีนะครับตัวนี้เวลาเราเปลี่ยนพวก wallpaper นะครับเราก็กดค้างนะครับกดค้างปุ๊บนะครับจะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วกด wallpaper นะครับสังเกตได้ว่าตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับนี่เปลี่ยนอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมฮะ มันก็จะเปลี่ยนตามเรา นี่ฮะนี่แล้วก็เปลี่ยนตามเรานะครับ ตัวนี้จะเป็น wallpaper นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า ตัวนี้ก็จะเป็น widget นะครับที่เราสามารถตั้งค่าได้ตรงนี้จะเป็น X theme นะครับสังเกตได้ว่าจะมีธีมเดียวนะครับ ตามที่เราคุยกันนั่นแหละนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะ ดูนะครับอันนี้จะเป็น My Theme นะครับก็สามารถที่จะ เข้ามาตั้งค่าได้นะครับรวมไปถึงตั้งค่าตรง setting ต่างๆพวกที่ การจัดการพวก desktop ต่างๆได้เลยนะครับที่สำคัญถ้าเกิดใครที่ทำพวกแบบว่าเบสหรือว่าตัวจำนวนข้อความนะครับก็จะเห็นตรงได้ว่า setting นะครับ message นะครับ phone Facebook นะครับแล้วก็ปั๊มโตเนี่ยพวกนี้จะมีตัว คล้ายๆตัวเบสขึ้นมานะครับว่าข้อความเรามีค้างอยู่กี่ข้อความนะครับอันนี้เผื่อบางคนใช้นะครับ มาในขณะที่การใช้งานถือได้ว่ารวดเร็วลื่นไหลดีนะครับตัวนี้เราปรับเป็น8+8 แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า สูงสุดนะครับเราสามารถเปิดแอปได้พร้อมกันถึง18แอปเลยทีเดียวนะครับปกติเราถ้าเกิดว่าใช้แอปพวกต่างๆอะไรมันก็ต้องมาเคลียร์แอปเคลียร์แรมเคลียร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะตอนนี้คือช่วยให้เราเหมือนกับมีหน่วยความจำเสมอนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยมันคือการเอาหน่วยความจำที่เป็น ROM เนี่ย เรียกได้ว่าแบ่งไปนะครับตรงนี้ ตัว128เนี่ยไม่น่าห่วงนะครับถือว่าโอเคแต่ถ้าเกิดว่าใช้พวก64อะไรเงี้ยแต่ผมมองว่าตอนนี้ มือถือที่เป็น ราคา 5,000 บาทนะครับตอนนี้ได้เป็น8/128 ถือได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่า8/128เนี่ยมันจะเป็น รุ่นประมาณ 10,000 นะครับตอนนี้ไม่ถึง 5,000 ได้แรมเท่านี้ละถือได้ว่าลื่นไหลดีนะครับมาพูดถึงตัว Power Marathon ก่อนนะครับ Power Marathon เนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าสามารถที่ใช้งานได้อีก7ชั่วโมงนะครับ52นาทีซึ่งตอนนี้ครับแบตเตอรี่นะครับจะอยู่ที่ 49% นะครับก็คือเกือบครึ่งหนึ่งนั่นแหละนะถ้าเกิดว่าเราเกิดเปิด Power Boost ปุ๊บมันก็จะเหมือนกับว่า เปิด Dark Theme นะครับทำให้แบบว่าเรื่องของความสว่างหน้าจอมัน drop ลงนะครับ แล้วก็เรื่องของพวก action gesture ต่างๆ หรือว่าเรื่องของเสียง ริงโทนต่างๆนะครับ มันก็จะ ลดทุกอย่างลงเพื่อที่จะให้มีชั่วโมงในการใช้งานได้ประมาณ 2.7 ชั่วโมงก็คือเกือบๆ3ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของการเปิดนะครับ ตัวที่ช่วยประหยัดพลังงานนะครับ เรียกได้ว่า มันสามารถที่มีตัวช่วยต่างๆเนี่ยทำให้เราใช้งานแบตเตอรี่ได้ยาวนานขึ้น โดยที่แบบเหมือนกับถ้าอย่างน้อยๆแบตจะหมดแล้วนะครับ แล้วไม่มี power bank ไม่มีตัวที่ชาร์จอะไรช่วงนี้เนี่ย เราสามารถที่จะทำให้ เรา ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ย ใช้งาน NFC ได้ด้วยนะครับ ตามที่บอกใน ตัว บนกล่องนะครับ ตอนนี้เรามาดูเรื่องของฟีเจอร์กล้องนิดหนึ่งมันจะเรียกว่า AR Camera นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้คุณสามารถที่จะเอาตัวละครของตัว Free Fire เนี่ยเข้ามาทำให้เราแบบสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ นะครับจะเรียกว่า AR Shot นะครับ ตัวนี้ AR Shot เนี่ยสามารถที่จะเอาหน้าตาต่างๆนะครับเราสามารถที่จะทำตัวเป็น แบบนี้ได้นะครับ นี่ ถ่ายเลย ขอทางเลยโอเค โอเคอย่างเงี้ยฮะ มันจะเป็นประมาณนี้นะฮะนี่ เราทำได้ละนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็คือถ่ายกันสดๆตรงนี้เลยนะครับ ก็ เรียกว่า AR Shot นะครับ เราสามารถที่จะเลือกตัวละครได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะใช้อะไรนะครับ นี่ โอ้เยี่ยมเลย เดี๋ยวลองให้อีกอันหนึ่งนะครับโอเคครับ ประมาณนี้ฮะนี่เป็นอย่างนี้เลยครับ ก็สนุกสนานนะครับกับ AR Shot นะครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าคุณยังรู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่พอนะครับ คุณสามารถจะเลือกที่เป็น background ได้ด้วยนะครับ หมายความว่าเผื่อข้างหลังเนี่ยมันรกๆนะครับ ตัวนี้นะครับลองดูนะ อย่างนี้เลย ทีนี้เราไม่ต้องไปห่วงแล้วว่าข้างหลังเรารกหรือเปล่า มาแล้วครับ ประมาณนี้เลยนี่ฮะ อันนี้สวยงามนะครับ แบบนี้เลยครับ มาดูเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะได้สูงสุดคือ 2K นะครับ ก็จะได้เป็น 720p นะครับ 1080p แล้วก็ 2K ครับ อันนี้เรามาแนะนำอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของตัว เขาเรียกว่า Darlink นะครับ ไม่ใช่ Darlink แบบ Darlink อะไรอย่างเงี้ยนะ เป็น Da ขีด Link นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ เป็น AI Game Booster นะครับ จะเป็นเวอร์ชัน3.0 แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เราเล่นเกมอะไรต่างๆ ได้แบบว่าคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับอันนี้นะครับก็จะมีเรียกได้ว่าเป็น game mode นะครับ สามารถที่จะปรับเรื่องของ ตัว Game Assistant นะครับ ที่จะเป็น panel เนี่ยที่ช่วยประสิทธิภาพของการเล่นเกมให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็การเก็บพวก Data หรือว่าเขาเรียกว่าพฤติกรรมการใช้งานเกมของคุณได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ช่วยเรื่องของ การกำหนดเวลาในการเล่นเกมไม่ให้แบบว่ามันเล่นเกินเวลาเกินไปเพลินเกินไปอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนะฮะแล้วก็เรื่องของการปรับเรื่องของกราฟิกต่างๆนะครับ ที่ทำให้แบบว่ามันสมจริงมากยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็น game management นะครับ ก็คือสามารถที่จะกำหนด อะไรต่างๆของเรื่องของการเล่นเกมนะครับ เรื่องของการ ใช้งานหน้าต่างที่เป็นแบบว่า float หรือว่าการมีหน้าต่างลอยได้ด้วย สิ่งที่ผมชอบนะครับก็คือตัว Infinix Hot 30 เนี่ยตัวนี้นะครับแรม 8 GB ROM 128 เพิ่ม micro SD ได้รองรับ 4G นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอนะครับ คือจอใหญ่นะครับ 6.8 นิ้วรองรับ 90 เฮิรตซ์นะครับ สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็เรื่องของการรองรับตัวหูฟังนะครับ 3.5 แล้วก็รองรับการชาร์จไวนะครับ แนะนำให้ใช้อุปกรณ์ของแท้ที่มากับกล่องเท่านั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของเคสนะครับที่มาได้แบบว่าพร้อมใช้เลยนะครับ แบบไม่ต้องไปหาเคสอะไรเพิ่มเติมเลยถือว่า มาให้ครบเลยนะครับ ช่วงเปิดตัวนะครับก็จะมีราคาพิเศษนะครับ ก็คือ จาก 4,799 บาทนะครับ เหลือ 4,499 บาทเท่านั้นเองนะครับ จะเป็นช่วงที่ 3 ถึง 9 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ นอกนั้นก็ถ้าเกิดว่ามันมีช่วงแบบว่า ช็อปออนไลน์อะไรต่างๆ ก็ลองดูพวกโค้ดต่างๆนะครับ ก็จะมีช่วงโค้ดลดอะไรต่างๆ แต่ว่าแนะนำนะครับ ถ้าซื้อช่วงนี้ก็จะได้ เหมือนกับ ส่วนลดนะครับที่ได้ดีลดีกว่านะครับ อีกเรื่องที่ชอบนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของการชาร์จไวนะครับ เพราะว่า มือถือที่มีแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ปกติมือถือเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็อยู่ประมาณ 4,000 ปลายๆอะไรเงี้ย อันเนี้ยมีอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่า ชาร์จไวเนี่ยเป็น ฟีเจอร์ที่ถือได้ว่า เป็นฟีเจอร์ที่มันมากับแบบมือถือแบบไม่ถึง 5,000 แล้วอะฉะนั้นเนี่ย อยากจะให้เก็บอุปกรณ์ของแท้ไว้กับตัวเนาะ ไปไหนมาไหนก็พกไปด้วยนะครับ จะได้ชาร์จไวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้พวก power bank นะครับ ก็อาจจะต้องลองหา power bank ที่มันรองรับ fast charge ที่มันเป็นแบบ 33 วัตต์อะไรแบบนี้ครับ มันก็จะชาร์จได้ไวขึ้น ประเด็นคือว่า แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีตัวช่วยอะไรเยอะเลยนะครับ แล้วก็ถือได้ว่า Infinix Hot 30 เนี่ยเป็นมือถือที่เหมาะกับการเล่นเกมมาก ๆ เลยนะครับ ทั้งหน้าจอใหญ่นะครับรองรับ 90 เฮิรตซ์นะครับ แบตเยอะนะครับ มี fast charge นะฮะ แล้วก็เรื่องของ ความคุ้มค่าในตระกูล Hot นะครับ ที่ใช้ ชิปนะครับ Helio G88 สำหรับผมนะครับ ถือได้ว่าคุ้มมากเพราะว่าคุณจะได้มือถือราคา 4,500 ในช่วงเปิดตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ช่วงหลังจากนี้นะครับ ก็ลองหาพวกดีลต่างๆดูนะครับ อาจจะได้ลดนิดลดหน่อยก็ได้ถือว่าถูกนะครับ แต่ยังไงมือถือไม่เกิน 5,000 บาท ยกให้ตัวนี้เลยครับ Infinix Hot 30 ครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็สวัสดีครับ